สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีตัวเลข โชคลาภแนวทางเกี่ยวกับ สูตรคำนวณเป็นเลขล่างอย่างเดียวนะคะ ของคุณแม่บัว ภูพระบาทเพิ่นส่งมาให้นนทิยา ปล่อยลงช่องให้พ่อแม่พี่น้อง FC ช่วงโควิดเพิ่นก็อยากแบ่งปันนะคะก็สิให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างคุณแม่บัวกับนนทิยาว่าเป็นเลขตัวใดเขาไปฟังเขาไปชมนำกันเลยค่ะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ
อยู่เรือนนั่นน่ะลูก
ค่ะ มันมีเลขหลายตัวบ่คะแม่
บ่หลายโตดอก
ค่ะ
จังบางงวดก็ได้ เลขวิ่งตัวเดียวแต่บางงวดมันก็มาคู่จังซี่นะมันก็มาหลักสิบมันก็มาหลักหน่วยจังซี่มางวดนี้มันก็มาหลักสิบกับหลักหน่วยอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่งวดก่อนที่มันออก18น่ะมันน่ะมาเลขหนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
ก็เลยได้เลขหนึ่งตัวเดียว
ค่ะ
มาสองงวดมานี่มันก็ชนกันอยู่มางวดนี้ก็ชนกันอยู่ก็พอได้อยู่ดอกลูก
ค่ะ แต่ว่าเลขบ่หลายโตแม่นบ่คะแม่
บ่หลายโตอย่างนั้นก็สองสามคู่จังซี้นะกันไว้นำ
สองสามคู่ กันไว้นำอันเลขนี่เป็นเลขล่างทั้งหมดบ่ค่ะ
เลขล่างอย่างเดียวบ่มีบน
ค่ะแล้วเวลาซื้อนี่ต้องกลับนำบ่ค่ะ
บ่ต้องกลับ
อ๋อบ่ต้องกลับคือสิดีแท้แม่
แต่ว่าก็แล้ว ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมักนะแต่ว่าเลขที่แม่เฮ็ดขึ้นนี่มันหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยหลักสิบก็คือหลักสิบมันบ่เคยไปหากันจักเทื่อเลยนะ
ค่ะ ค่ะบ่เคยไปหากัน แต่ว่าเลขนี่บ่ได้กลับ เลขน้อยๆหางแม่อยากแบ่งปันช่วงโควิดซื่อๆแม่นบ่คะแม่ ป๊าดคือสิเป็นทางคือสิเป็นบุญบารมีทางช่องนนทิยาพารวยเป็นบุญบารมีของ
แม่นลูกแม่น
FC นำเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่กับแม่
บ่ให้ลูกให้หลานบ่ได้เอิ้นเมินตาอ้าปากนำเพิ่น
ค่ะค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนก็ช่วงนี้คนก็ขัดสนหลายหลายนนทิยาก็บ่รู้สิช่วยจั่งใดทางช่องเราก็ยังเป็นช่องน้อยอยู่ช่องใหม่อยู่น่ะค่ะ ก็
ค่อยเฮ็ดไปลูกหลาเอ้ยค่อยเฮ็ดไปค่อยเฮ็ดค่อยหาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าสิฟ้าวท้อมันว่าอันใดก็ได้เฮาสู้ไปจนสุดฤทธิ์พู้นล่ะจั่งเซา
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่ที่ ให้คำแนะนำลูกก็สิเฮ็ดสุดความสามารถล่ะค่ะ แต่ว่าเลขนี่เป็นเลขสูตรของแม่เองบ่ค่ะ
ของปู่ย่าเพิ่นให้มา
ของปู่ย่าให้มา
ก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พู้นล่ะเนาะเอาแล้วแต่ผู้ใดสินับถือเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่ว่าเวลาเราเอามาลงช่องนี่เพิ่นสิบ่ได้ว่าเราเอาเลขผู้อื่นมาเว้าแม่นบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ล่ะบ่ได้เอาของผู้ใดมาดอกอันนี้ปู่ย่าเพิ่นให้มาตามปกติแล้วแต่สมัยแต่กี้แม่ก็บ่ค่อยเล่นปานใดอันเรื่องเฮ็ดหวยเฮ็ดหยังนี่ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกพ่อ
ค่ะ คัน ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เพิ่นว่าทุกข์ยากหลายเพิ่นก็เลยมาให้สูตรพร้อม
ค่ะ
ก็มันล่ะคือหั้นนี่ บ่ได้เอาของไผมาเด้อ
ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลขนี่ปล่อยช้าไหมคะสาเหตุที่นนทิยาถามนี่เลขนี่ปล่อยช้าปล่อยใกล้เลขออกแล้วจั่งมาปล่อย ถ้าเป็นเลขสูตรคำนวณถ้าเราปล่อยช้านี่เขาเจ้าสิว่าเราเอาเลขช่องอื่นมาเว้า
อืม
สองนี่ถ้าเลขสูตรคำนวณของเราจริงๆนี่คือต้องปล่อยแต่เนิ่นๆนะแม่หนูก็เลยถามตรงนี้แต่ว่าแม่ก็ยืนยันว่าบ่ได้เอาเลขผู้ใดมาเว้าแม่นบ่ค่ะ
อัน อืมแม่นเอาจั่งซี้ เอาวันเวลาวัดเอาก็ได้
ค่ะ เออ
<laughs> เอาวันเวลาวัดเอาเนาะเพราะว่า
เอา ค่ะค่ะค่ะ
สมัยซุมื้อนี้มันก็
ค่ะ
คือว่านั่นล่ะมันเอาของกันมา
ค่ะแม่น
แต่ว่าแม่ก็บ่เก่งทางโทรศัพท์จักสิไปเอาของไผมา
ค่ะค่ะเพราะว่าคนมันก็มองได้หลายมุมมีทั้ง มันมองได้หลายมุมนะแม่ผู้ลางคนอันเลขมันคือกันก็ว่าเอาช่องนั้นช่องนี้มาเว้าหรือเปล่าเลขอาจารย์นั้นอาจารย์นี้มาเว้าหรือเปล่าถ้าแน่จริงคือบ่ปล่อยลงไวๆจั่งซี้นะแม่หนู
อา อืมแม่น
ก็บ่สำบายใจนั่นค่ะเพราะว่าหนูนนทิยานี่เป็นคนกลางค่ะ
แม่นอยู่ การ ที่แรกก็ว่าสิลงตั้งแต่ ต้นที่แรกพู้นล่ะบัดทีนี้มันติดต่อนนทิยาบ่ได้มันก็เลยเราก็ได้เบอร์โทรนนทิยามาก็เลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าลูกสาว
มาปล่อยช้าหลังไป
มันอ่านคอมเมนต์มันก็เลยให้เบอร์โทรไปมื้อนั้นค่ะ
อา อา จั่งช่องอื่นเพิ่นก็พากันไปโอ๊ยสมัยซุมื้อนี้มัน
ค่ะ
บ่ว่ากันดอกว่าของไผก็ของมัน
ค่ะค่ะ
อืม ผู้ใดดีแล้วผู้นั้นล่ะได้ซุมื้อนี้เมื่อผู้ใดยาวสาวได้สาวเอาทั้งช่องอื่นน่ะเนาะ
ค่ะค่ะสรุปแล้วเลข
เอากันว่ากันจน
ค่ะค่ะสรุปแล้วเลขวิ่งแม่มีจักโตค่ะ
เลขวิ่งนี่มันมีหลักหน่วยกับหลักสิบ
ค่ะหลัก
ก็สิเอาวิ่งตัวใดก็ได้
ค่ะแม่ให้เลขวิ่งอันนี้เป็นเลขล่างเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนว่าล่างนะคะเนาะ
อืม เออล่างอย่างเดียวลูก
ค่ะล่าง ล่าง ล่างอย่างเดียว ค่ะ ล่างอย่างเดียว หลักสิบตัวใดคะแม่
หลักสิบเลขศูนย์
หลักสิบเลขศูนย์ค่ะ
หลักหน่วยนี่เลขห้า
หลักหน่วยอันนี้หลักสิบเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหลักสิบ
อืม
หลักสิบ หลักหน่วยนี่เลขห้า ห้าหลักหน่วย
อืม อืมเอามาจับใส่กันกับ05
ค่ะเดี๋ยวค่ะ จับใส่กันก็สิมี05แม่นบ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
อันตัวกันมันนั่นตัวกันนั่นมันมีสองตัวมี06กับ07เด้อ
โตกันน่ะ0 07กับ06บ่ค่ะ
เออแล้วก็65อีกตัวหนึ่งเอาไปแถมตัวหนึ่ง65ที่จริง 65 นี่มันเป็นเลขจับแต่ว่าก็เอามาใส่
65 นี่ตัวแถม ค่ะ
เพราะว่ากองสลากเขาบ่จับนำเราเดะ
ค่ะค่ะ แต่ว่าเลขแม่จริงๆแล้วถ้าสิเว้าตรงไปตรงมาคือเลขมีหางเดียวแม่นบ่ค่ะแม่เน้นเลขห้าเลข05ที่วงโตหนูวงไว้นี่แม่นบ่ค่ะเลขโตกันก็จะมี06
หางเดียว เออ แม่น
07กับ65แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เลขทั้งหมดนี่ต้องกลับบ่ค่ะ
บ่ต้องกลับเด้อลูกบ่ต้องกลับ
อ๋อบ่ต้องกลับซื้อตรงๆเลย
บ่ต้องกลับให้มันเปลืองเงิน
อ๋อคันกลับแล้วมันเปลืองเงินแล้วผู้ใดเพิ่นอยากรูดล่ะแม่สมมุติว่า รูดแม่บอกว่าศูนย์น่ะเป็นหลักสิบห้าเป็นหลักหน่วยสมมุติว่าเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นรูดตั้งแต่01ฮอด09นี่ผิดบ่แม่
คันสิรูดเอาหลักหาเด้อลูกเด้อ
อ๋อคัน
เอาหลักหาเป็นหลักหน่วย
อ๋อ
รูดเลยคันผู้ใดมักรูด
คันผู้ใดสิรูด ให้เอาหลักห้าเป็นหลักหน่วย
จ้า
ก็หมายถึงว่า 05
05 15 25 35 45ไปจนฮอด95 พุ่นล่ะ
05 15 ค่ะอ๋อ ค่ะหลักหน่วย
เอาเลขหาเป็นหลักหน่วย
ค่ะเอาเลขห้าเป็นหลักหน่วย
อืม
ค่ะถ้าบ่อยากพลาดเอาเลขห้าไว้ท้ายความหมายคือหาไว้ท้ายแม่นบ่แม่มั่นใจจั่งซั้น
เออ เอาหาไว้ท้ายเอาหาไว้ท้าย
ค่ะเอาหาไว้ท้ายคันอยากรูดเอาหาไว้ท้ายตั้งแต่05จนฮอด95แม่นบ่แม่นนทิยาเข้าใจถูกบ่ค่ะอ๋อถูกเนาะค่ะเนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ แต่ว่าโตแม่จับให้จริงๆคือหางเดียวนี่คือ05แม่นบ่ค่ะ
แม่น
05 05 เน้นๆคือ
05 ตัวเดียว
05แต่ว่าโตกันก็คือ07กับ06กับ65เนาะแม่เนาะ
อืมมันเป็นตัวกันมันดอก
โตกันมันที่ว่า โตเน้นคือ05เม็ดเดียว แต่ว่าเลขนี่
เม็ดเดียวเลย
ตามหนูเบิ่งมันก็เลขน้อยเนาะแม่เนาะเป็นตาซื้อเป็นตาลงทุนอยู่สำหรับ ผู้ใดเพิ่นบ่มีเงินก็สิซื้อได้ค่ะล่างอย่างเดียว
แล้วก็ล่างอย่างเดียว อัน
เลขนี่
แม่สิแถมเลขบนนำเด้อ
ค่ะเลขบน
แม่สิแถมเลขบนอัน404ตัวเดียว
อ๋อเลขบนนี่404บ่ค่ะ
จ้า
เลขบนนี่แถม
ลองนำเบิ่งอันนี้ก็
ค่ะ
บ่เคยเฮ็ดดอกเลขบนแต่ว่า
ค่ะเลขบนนี่ 404ค่ะเลขบนเป็น404แต่ว่าเลขล่างนั่นเป็น
มางวดนี้คืออยากซื้อแหน่ซั่นดอก
มี05 07 06กับ65แต่ว่าตัวเน้นก็คือ05เม็ดเดียวแม่นบ่แม่ แต่ว่าสำหรับผู้ใดมักรูดก็คือตั้งเอาหาไว้ท้ายอย่างเดียวซื้อตั้งแต่05 จนฮอด95นี่คือบ่ผิดหวังเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น บ่ผิดหวังเลยล่ะ
แต่ว่าตาม
แต่ว่าก็
ค่ะ
บ่การันตีเด้อเพราะว่าเลขมันมีออกมีเข้าให้ลูกหลาน FC เพิ่นพิจารณาเอาอย่าสิซื้อหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเอาพอหอมปากหอมคอเฮานี่ล่ะ
อันนี้เป็นงวดแรกลองเบิ่งเนาะแม่เนาะงวดแรกที่แม่ส่งมาให้นนทิยาช่องนนทิยานี่เป็นงวดแรกก็
เลขมันมีเข้ามีออก ลองเบิ่ง งวดแรก
คอยติดตามไปนำกันเนาะแม่เนาะเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิเข้าตัวใดสิหลุดตัวใด
อืม จ้า บ่มีผู้ใดรู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดอะที่หมู่เฮาเฮ็ดทั้งหลายๆนี่ก็คือเดากันเบิดทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้ใดสิเดาถูกเดาผิดแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหลายๆงวดที่ผ่านมานั่นก็คือว่ามันบ่พลาดเด้อล่ะลูก
กะ 29งวดผิดงวดเดียวแม่นบ่แม่ถ้าหนูฟังบ่ผิด
แม่น
20
แม่น29งวดผิดงวดเดียวเพราะว่าแต่ว่าก็บ่ถือว่าผิดมันก็ยังได้เลขวิ่งอยู่
อ๋อได้เลขวิ่ง
มันซ้อนกันไปเบิด
ค่ะ
ทั้ง5 6ช่องน่ะมันซ้อนไปเบิดซ้อนเลขหนึ่งตัวเดียวเลยบ่เลยหาตัวคู่มันบ่ได้ก็เลยได้แต่เลขวิ่งเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็บ่ถือว่าผิดเนาะ
ค่ะบ่ถือว่าผิด มันมีบ่ค่ะเคยมีงวดใดงวดหนึ่งกระโดดขึ้นบนมีบ่ค่ะ
สูตรนี่บ่มีบ่ขึ้นบน
บ่ขึ้นบนจักเที่ยแม่นบ่แม่มั่นใจว่าล่างล้านมั่นใจล่างล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่
จ้าแต่ว่าอีกสูตรหนึ่งนั่น
ฮะ
อีกสูตรหนึ่งนั่นขึ้นบนอยู่ก็เลยบ่เอา
ค่ะ ค่ะเอา
เลยมาเอาสูตรนี้
ตามนนทิยาว่าสำหรับคนบ่มีเงินช่วงนี้โควิดเนาะแม่เนาะสำหรับคนทุนน้อยซื้อได้คือเอาสูตรนี้สูตรเดียวก็ได้เฉพาะเลขล่างบ่ต้องไปซื้อบนซื้อล่างให้ลงทุนหลายแหมค่ะ
แม่น
ว่าคิดว่าถูกแล้วเดะเนาะ
แม่นบ่ต้อง
ค่ะ
ซื้อบนซื้อ นี่เอาแต่ล่างอย่างเดียวเอาชนิดที่ว่าลองเบิ่งในหน้าจัก5 บาท 10 บาทจังซี่นะ
ค่ะค่ะ ก็หนูก็ขอ
เทศก็ว่าดีอ่ะ
ค่ะหนูก็ทาง ช่องนนทิยากับ FC นี่ก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตที่แม่ใจบุญสุนทานแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ก็งวดแรกก็คอยติดตามไปนำกันบ่มีผู้ใดรู้ว่าสิเข้าสิหลุดค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง FC แอดมินสิเขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ๆแล้วก็สิซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะคอยติดตามไปนำกันค่ะท้ายๆคลิปแอดมินสิซูมให้เบิ่งแล้วก็ตัวใหญ่ๆเลยตอนนี้บ่ละเอียดปานใดค่ะ พี่น้อง FC นนทิยาก็สิซูมให้เห็นใกล้ๆชัดๆเลยนะคะสูตรคำนวณของแม่บัวนะคะแม่บัว ภูพระบาทนะคะเลขล่างอย่างเดียว เพิ่นให้เลข0เป็นหลัก10เลข5เป็นหลักหน่วยหรือหาอยู่ท้ายนะคะถ้าผู้ใดอยากรูดก็รูดหาได้คือ05จนฮอด95นะคะ ถ้า หรือสิตามแม่แล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเลข4เพิ่นให้แค่หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ404แต่ว่าเพิ่นบ่เน้นนะคะเลขเพิ่นส่วนมากสิเข้าล่างหลายกว่าบนนะคะเพิ่นให้หางเดียวข้างบน404ข้างล่างก็คือ0เป็นหลัก10 5เป็นหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะก็มีโตเน้นของเพิ่นคือ05โตกันก็คือ07 06 65นี่แหละค่ะสำหรับเลข สูตรคำนวณของแม่บัวนะคะเพิ่นแบ่งปันมาช่วงโควิดพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บัวแล้วนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแอดมินก็ซูมให้เห็นแล้วนะคะนี่ค่ะสูตรคำนวณล่างอย่างเดียวของแม่บัวนะคะ หวังว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขโชคลาภซอยให้พ่อแม่พี่น้อง FC ช่วงโควิดนะคะแม่เพิ่นแบ่งปัน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยนำกันรวยๆปังๆโชคดีสวัสดีค่ะ